บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่ 3 อัลอิมรอน คลิปที่ 3.36 ซูเราะห์ที่ 3 อัลอิมรอน สถานที่ประทานซูเราะห์เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน 200 อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่ 35 อายะห์ที่ 35
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
คำแปล วงเล็บเปิด พระองค์ทรงได้ยิน วงเล็บปิด เมื่อหญิงของอิมรอนกล่าวว่า พระผู้อภิบาลของฉัน ฉันได้บนไว้ต่อพระองค์ ซึ่งสิ่งที่อยู่ในครรภ์ของฉัน ให้เป็นสิ่งอุทิศถวายสำหรับพระองค์ ดังนั้นได้ทรงโปรดรับจากฉัน แท้จริง พระองค์เป็นผู้ทรงได้ยิน ผู้ทรงรอบรู้ อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ 32 ของประโยคที่ว่า วงเล็บเปิด พระองค์ทรงได้ยิน วงเล็บปิด เมื่อหญิงของอิมรอน อรรถาธิบายว่า ถ้าหากคำว่า ผู้หญิงของอิมรอน หมายถึงผู้หญิงในครอบครัวของอิมรอนแล้ว มันก็เป็นเพียงการแสดงให้เห็นว่า แม่ของมัรยัมเป็นลูกหลานของอิมรอน เกี่ยวกับเรื่องนี้ เราไม่มีความรู้ที่เชื่อถือได้พอจะตัดสินว่าความเห็นอันไหนดีกว่ากัน ถึงแม้ว่าตามหลักฐานของชาวคริสเตียน พ่อของมัรยัมมีชื่อว่า ไออาคิม แต่ประวัติศาสตร์ก็มิได้กล่าวว่า พ่อของนางมัรยัมคือใคร และแม่ของนางมาจากครอบครัวไหน แต่ถ้าหากหลักฐานที่ว่า แม่ของนางมัรยัมและอลิซาเบธ มารดาของยะฮยา เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เป็นที่ถูกต้อง วงเล็บเปิด ลูกา บทที่ 1 ข้อที่ 36 วงเล็บปิด ผู้หญิงของอิมรอนก็จะหมายถึงผู้หญิงจากครอบครัวของอิมรอน คัมภีร์ไบเบิลฉบับลูกา (บทที่ 1 ข้อ 5) กล่าวว่า อลิซาเบธ ภรรยาของซักการียา เป็นลูกสาวของแอรอน นั่นคือลูกสาวของอิมรอน หรือผู้หญิงของอิมรอน ดังนั้นจึงเป็นที่ชัดแจ้งว่า นางมัรยัมที่ถูกประณาม ลูกสาวของแอรอนกับนางมาเรียผู้บริสุทธิ์นั้น มิได้เป็นบุคคลที่อยู่ต่างยุคต่างสมัยกัน สมัยนั้นผู้คนจะเรียกลูกๆโดยใช้ชื่อของบรรพบุรุษของตน ดังนั้นการอธิบายทั้งสองจึงสามารถยอมรับได้อย่างเท่าเทียมกัน ยิ่งไปกว่านั้น มันก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรในการที่จะถกเถียงเพื่ออธิบายการกำเนิดอันมหัศจรรย์ของนบีอีซา ไม่ว่าอิมรอนจะเป็นชื่อจริงๆของพ่อนางมัรยัม หรือเป็นชื่อที่ถูกเรียกเช่นนั้นตามบรรพบุรุษ อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ 33 ของประโยคที่ว่า พระผู้อภิบาลของฉัน ฉันได้บนไว้ต่อพระองค์ ซึ่งสิ่งที่อยู่ในครรภ์ของฉัน ให้เป็นสิ่งอุทิศถวายสำหรับพระองค์ ดังนั้นได้ทรงโปรดรับจากฉัน แท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงได้ยิน ผู้ทรงรอบรู้ อรรถาธิบายว่า นั่นคือ พระองค์ทรงได้ยินคำวิงวอนของบ่าวของพระองค์ และพระองค์ทรงรู้ถึงเจตนาของพวกเขา จบอายะฮฺที่ 35 ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่านโดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาซัยยิดอบุลอาลาเมาดูดี แปลโดยบรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่ 1 หน้าที่ 247 ถึง 248 ขออัลลอฮ์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ